Thank you. อุ้ยฉัน นะคะ เราจะไปดำน้ำตรงนี้ Hanauma Bay ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปเอ่อ snorkel กันนะคะ ตอนนี้คุณมุกแทนมากเลยทุกคนดูดิ เราจะไป snorkel กันค่ะ ไป ก่อนที่จะไปดำน้ำกันนะคะบังเอิญมาเจอจุดชมวิว นี่ดีมาก คือตอนนี้มุกจะไปดำน้ำที่ Hanauma Bay นะคะ แต่บังเอิญว่า parking lot มันเต็มแล้วก็เลย เออแวะมาถ่ายรูปก่อนนะ สวยนะคะ แต่ว่าลมแรงมากนะน้ำแบบว่า เออขึ้นแรงขึ้นสูงเนาะ ตรงนี้ไม่ใช่ beach นะ น่าจะเป็นแบบ bay อะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
วันนี้ plan ของมุกตอนเช้านะคะ มุกก็มี plan ที่จะไปดำน้ำดูปะการังนะ ตอนขับรถที่ฮาวายคือขับไปแล้วสวยทั้งเกาะเลย เห็นทะเลสวยๆทั่วเกาะเลยค่ะ ในที่สุดเราก็ถึง Hanauma Bay แล้วนะคะ
นะคะ เราจะไปดำน้ำตรงนี้ Hanauma Bay ค่ะ ไปเดี๋ยวไปกันเลย มุกนึกว่าแบบจะมีทัวร์มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ความจริงไม่ใช่จ้า ก็คือไปซื้อของนะคะ แล้วเราก็ไปดำเองได้เลย อ่ะ งงไปอีก อ่ะ ราคาตั๋วนะคะ ก็คือคนละ ยี่สิบห้า เหรียญเท่านั้นเองนะ ไม่แพงเลยดีมาก แบบนี้ เอาไว้ใส่มือถือ แล้วก็น่าจะถ่ายปลาได้ด้วยนะทุกคนข้างล่าง อืม เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่ง เอ่มรถกอล์ฟ ลงไปอย่าไปค่ะ ไปกัน
Hanauma Bay นะคะ ก็จะเป็นอ่าวที่คนฮิตมาดำน้ำดูปะการังกันนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าปลาเยอะมากนะ แล้วก็มีปะการังสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยถึงแล้วค่ะ เราจะไปดำน้ำกันนะคะ หาที่วางของแล้วแหละ นี่ อุปกรณ์ ไปเดี๋ยวเราจะให้ดู น้ำใสๆกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า มันมันควรจะต้องใสกว่านี้อะทุกคน แต่ว่าวันนี้ฟ้ามันมืดไง มันเลยไม่เห็นอะไรนุ่น แฟนมุกอยู่ตรงนู้น สงสารอะ โอ้โห น้ำน่าจะเย็นนะเนี่ย ตายแล้ว ไม่มีปลาเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวพาลงไปดูกันอีกรอบหนึ่งตรงไหนมีปลา I think over there.
วันนี้นะคะบรรยากาศไม่ค่อยดีเลย เพราะว่าฟ้าครึ้มมาแต่ไกลเลยทำให้วันนี้เนี่ยค่อนข้างหนาวนะ แล้วตอนที่มุกลงไปดำน้ำเนี่ยก็หนาวมากมาดำน้ำดูปะการังที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากนะ
การ
เพราะว่าตอนมุกลงไปมันเป็นหาดใช่ปะ แล้วพอเดินลงไปในหาดอ่ะมันก็คือเป็นปะการังเลยเว้ย เออ แล้วพอดำลงไปก็จะเห็นปลาอย่างนี้แหละ แต่ว่าก็แอบงงนิดนึงนะ คือคนเยอะมากอ่ะ เรียกได้ว่าแบบเป็นล้านอ่ะ อ่ะล้อเล่นอันนี้เปรียบเทียบเฉยๆ เออไม่ถึงหรอก แต่ว่าแบบคนมาเยอะมากจริงๆ นี่ก็งงว่าแบบเฮ้ยน้องจะมาลอยเหรอวะ คนเยอะขนาดนี้ เออ แต่ก็เห็นบ้างนะ แล้วก็เห็นปะการังอย่างนี้ด้วย แล้วบอกเลยว่าเจ็บตีนมากค่ะ
สภาพ เละ เละตุ้มเป๊ะโอ้ยหนาวมากโคตรสรุป เจอปลาน้อยเดียว ก็คิดอยู่ปลามันจะมาหาแล้วคนเยอะขนาดเนี้ย ดูดิ แต่ก็มีน้อยหนึ่งน้ำน่าอากาศน่าจะดีกว่านี้นะคะ ไม่งั้นก็ มันมันน้ำมันเย็นน่ะเออ
มุกใช้เวลาดำน้ำนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม snorkeling นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันต่อไปกันเลยค่ะทุกคนต่อมานะคะ เราหิวมากเลยนะ เราก็เลยมากินอาหารฮาวายเอียนแท้ๆนะ ที่ร้าน Rainbow Drive In นะคะ เมนูคืองงมากอะงงจริงๆ แล้วสั่งไม่ถูกด้วยอะก็เลยจิ้มไปหนึ่งเมนูนะ คือไอ้เราก็คิดว่าแบบเอออาหารฮาวายเอียนน่ะเนาะน่าจะเป็นแบบ poke bowl อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่จ้า เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าอาหารพื้นเมืองของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
ดูคนดิ เยอะมาก ขออภัยในความแบบหน้าเพิ่งมาแต่ว่า ถึงคนสั่งไม่เป็น งง
เอาจริงๆนะคะ คือรีบถ่ายมากก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ จริงๆแล้วเขาก็คือข้าวสวยหอมมะลิบ้านเรานี่แหละนะ แล้วก็ตามด้วยเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ดาวทุกคน แล้วก็ราดซอสลงไป เท่านั้นเองนะคะ ซอสของเขาก็จะเป็นแบบหวานๆเค็มๆนะ เท่านี้แหละจานนี้ก็คืออาหารพื้นเมืองที่ชาว Hawaiian เนี่ยเขากินกันค่ะ
ตอนนี้นะคะมุกมีไปที่อูลู Experience นะคะ จะเป็นแบบว่าอีเวนท์ที่แบบว่าจะมีการแสดงโชว์ของชาว Hawaiian อะไรต่างๆ นานานะ แล้วก็มีอาหาร Hawaiian ให้ลองชิมด้วยนะ น่าจะมีแบบการเต้นระบำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมุกคิดว่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะไปกัน นี่ก็เลยเป็น outfit คือแบบ คนฮาวายไม่แต่ง แต่ว่าอีอีอีพวก Hawaiian ปลอมคือแต่ง แต่งให้เข้ากับธีมอะไรอย่างนี้ไง เออแบบมัวน่าอะไรอย่างเงี้ย เออเฮ้ย เข้ามาถึง ได้อันนี้เลย thank you thank you อุ้ยฉันชุดฉันแบบว่า เข้าธีมอ่ะทุกคนเลิศมาก เนี่ย สำหรับลูอู Experience ในมุกจ่ายไปคนละ ร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ แต่ว่ามุกคิดว่ามันคุ้มนะ เพราะว่ามุกจะได้ดูโชว์ดูอะไร แล้วก็อาหารก็รวมในนี้เลยนะคะ แล้วก็มี drink มี drink สอง drink ด้วยนะคะ แล้วแบบ มันเป็นตรง beach เลยอ่ะทุกคนคือดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ดีดีคือคือดี ดีมากเลย จากนี้เราก็จะไป เอาอาหารกันนะคะ คืออาหารเป็นแบบว่าบุฟเฟ่นะ มุกเป็นอาหาร Hawaiian นะคะ แต่มุกไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง คือบรรยากาศคือดีมาก แล้วแบบฝันเป็นจริงอ่ะทุกคน ในที่สุดมุกก็ได้อยู่ที่ฮาวายแล้ว นี่จะเป็นอาหารนะคะ มีแบบหลายอย่าง เป็นบุฟเฟ่นะคะ ได้อาหารมาแล้วนะคะ นี่ ดีมาก
Hawaiian War Chant. Let's hear it for Kealani and Manuha. Now, I'm kidding, I'm kidding. A few more seconds and stop. Okay, one final move and you complete your lesson. Okay, that final move is called the right, left. That's right. Pointing those toes. This one is easy, right? The hella. I guess you could say it's hella easy.
Pele was defeated.
สวยสุด
Her bones were scattered across the hillside.
ฝนตกโอ้ my god
The gods felt pity for her.
คือที่นี่เนี่ยเขาจะมีการแสดงระบำของชาวฮาวายเอียนนะคะ เป็นการเต้นแบบนี้นะ คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากัน ส่วนตัวมุกคิดว่าคุ้มในระดับหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชว์เขาก็อลังการมาก แล้วก็บรรยากาศเครื่องดื่ม รวมไปถึงอาหารนะคะ บอกเลยว่าชิลมากๆ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไปกันนะทุกคน ค่ำคืนวันนี้นะคะ ก็ขอจบไปกับการแสดงโชว์นี้เลยนะ เรามาต่อกันที่ อี พี สาม ค่ะ จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย